อุ้ยฝนตกใส่แห้งเหลี่ยมครับผม
ว่าแม่นบักแอปเปิลครับผม
แมนแอปเปิล
โอ้ย
พูดพูดอีก
โอ้ยจูมครับพี่น้อง
โอ้ยเนี่ย
ปา
ปาด
ด ปาด
อืม อืม ขาเพิ่น
พูดอ่ะ
อุ้ย แต่ละจุ่มครับผม
ปาด
อุ้ย จุ่มเห็ด
โอ้ย ได้บ่เนาะ
เดี๋ยวมานอน
ปาดได้อยู่
ปาด ของขาวจัวเลย
โอ้ย
อืมยังเห็นจุ่มเรื่อยๆอยู่ครับ แบบไรครับผม
มีแต่จุ่มใหญ่ๆครับ
นี่ครับพูดพูดเลี่ยงไปเลยครับผม
ปาดมาพอกับสองบ่าวอยู่ในคลิปพิเศษครับผม
สวัสดีครับผม ในขางทางงานกลับบ้านครับผมหาลงไปเรื่อยๆครับ มาปองห่มนี่อุ้ยแบบหลายครับพี่น้อง
ปาดพี่น้อง
นี่
พูดอ่ะ
อุ้ย แต่ละจุ่มครับผม
ครับ สองบ่าวกะฝากช่องสำรองในเด้อครับผม
แมนครับผม
ที่ลงเนื้อหาคล้ายๆกันครับผม นี่ครับ
นี่
ปาด้
อุ ย จุ่มเห็ด อืมจังขนาดครับ
เอาตัวใดก่อนงานบ่าวก็มี
ไปต่อทางผุนก่อน พี่ มาไหนกำลังบูดินขึ้นมานะครับ
นี่เป็นคลิปพิเศษเนาะ
นี่ครับพี่บ้า
ทางลงครับผม
โอ้อยู่อีกฝั่งหนึ่งที่สองบ่าวยังไม่ทันหาได้ครับนี่
สุดนะพี่น้อง
พูดพูดพี่ ครับเป็นเนาถิ่มแล้วก็มีเนาะ อืมทองขาวๆเลยครับ
สุดนะโอ้ย
พี่ พูดพูดอีก
โอ้ยจูมครับพี่น้อง
โอ้ยเนี่ย
ปา
ปาด
ด
แผ่นบริมานี่ที่ได้เฮ็ดแท้ครับฟังทั้งนี้ พูดอีกถึงเครื่องพุ่นมา หุ่มเดียวนี่เป็นหมอแกงครับนี่
แม่นครับ
ดอกใหญ่แห้งครับ มีอีกสองสามจูมครับตรงนี้ พูด
พูน
โอ้ย
โอ้ ย
พี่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  พี่กระแมน
ปาดแดงเจวาอยู่พี่น้อง
นี่ มีแต่จุ่มนะครับนี่
ครับ
นี่
โอ้
อุ้ย
ย
ฝนตกใส่แห้งเหลี่ยมครับผม
ว่าแม่นบักแอปเปิลครับผม
แมนแอปเปิล <laughs> เนี่ย อุ้ย นี่ครับ ผมเหมือนยังไม่ทันได้เก็บไปเทียได้ปีนี่ นี่ อุ้ยนี่แหละครับดอกยังขาวๆงามๆครับผม อีกสามดอก
<laughs>
นี่แหละครับเห็ดน้ำหมอกของแท้นี่ อืมท้องยังขาวจัวเลยครับ
ป๊าด
อืม อืม ขาเพิ่นแน่นๆนะครับ อีกดอกนึง ได้ยินเสียงพี่น้องเมามาทางในแล้วครับ เห็ดหอมหอมเนาะถึงน้ำฝนครับ
แม่นครับ ไหน
ออกอยู่เหงาใหม่นะครับนี่ ตั้งไว้ตรงนี้
อ่ะย่างครับสองบ่าวมากครับ
ออกห่างๆเนาะผม
อ่ะยังมีอีกอยู่ครับผม
ห้องนี้ก็ออกดอกสองดอกเนาะพี่
แม่น
เป็นเสียงคนบ่
ได้อยู่
อืมไปอยู่
นี่ครับอีกดอก
พี่น้องเขาเจ้าย่างกับไปทางทางเขาย่างกันบ่
แม่น
ดอกคุณนี้ โอ้
กำลังบานใหม่ๆเนาะ
เมนครับ โอ้ตัวนี้มันเป็นเสือจ้ะ นี่จุ่มนี่
ไหน ได้อยู่ได้อยู่
นี่เด้ นี่แล้ว
โอ้
อืม
ย
อยากได้แนวไปปลูกบ้านนี่เนาะ พี่จุ่มหนึ่ง อืม ดอกบัวถือฝนเลยครับ
ได้บ่เนาะ
ได้บ่น้อง
ป๊าดได้อยู่
อ๋อ ของขาวจัวเลย
เอาไว้ไปแกงหน้าหนาแรงครับผม
แมน เก็บพริกแกงเห็ดฮ้อนๆเนาะ
แม่นครับ ปีนี้สองบ่าวปลูกบักพริกอยู่เด้อครับผม
นี่ครับผม ตัดจุ่มให้ ปลูกพริกปลูกหอมปลูกกระเทียมคือเก่าครับ ห้องนี้ก็กำลังออกปีนี้ แม่นบ่น่ะ เนี่ยเนี่ยแม่นบ่ไปเปิดมาให้คอยเบิ่งแหน่ มันใบไม้เพิ่มเพิ่ม
แม่น
แม่นอยู่บ่ โอ้
อืม
ย
ได้บ่บ่ได้
โอ้ยบ่ได้ครับ นี่งานทิมเบิดครับ
เอาที่เบิดครับผมบานถิ่มเบิดครับผม
อืมครับผม
ได้เป็นบางดอก เอาบ่หลายสิบ่ได้
นี่แต่ดอกได้อยู่ครับดอก เบิ่งดอกนั้นได้บ่ ได้เห็ดเนาะ
แม่น
เพิ่นบานเดียวกันฝนมาเรื่อยเนาะ เห็ดอีหยังเนี่ย
เห็ดก่อ
<laughs> ขาเพิ่นคือเป็นแนวนี้เนาะ
เห็ดก่อขาแตก
ขาเพิ่นใหญ่เนาะ
แม่น นี่ครับ
พุ่นดอกนึง อืมเดี๋ยวกำลังเป็นจุ่มๆงาๆครับนี่ นี่พ่อจะเก็บได้เล่มอยู่ครับ ชุนแล้วต้องเอาครับโอ้ฟอแล้วครับ อืมที่ละครับ
เต็มตาแล้วครับ หลังจากสองบ่าวลงจากดอยครับ
เมนครับผม
นี่ครับกลุ่มที่สาม เอาผมก็ลืมทายมา กลุ่มที่สี่ครับ
นี่หวานไก่
มีเปล่าสี่ห้าดอก
ดอกง่ายต้น
เจ้าได้ดอก
เห็นอยู่สามจุ่ม
ขาลงกับหมานอยู่เนาะ
เมน
มาไปเบิ่ง
ใช่ยุพี่น้องผมประมาก่อน <laughs> เมนครับยังหมานอยู่
ยังหมานอยู่เนาะ
ยังได้ดอกจุ่มอยู่ครับ อืมยังเห็นจุ่มเรื่อยๆอยู่ครับ มาพี่ครับ จุ่มนี้ก็ขึ้นไม้ขึ้นไม้ขึ้นไม้ครับพี่ได้อยี่พี่ อุ้ยขึ้นไม้หลายได้นี่
แม่น
พี่ก็แมนพี่ก็แมนครับแต่ตัวนี้ใหญ่แล้วแต่สีบ่ออกครับนี่
คุณนะครับขาวๆเต็มนึงครับผม
แมนเอาบ่ตัวนั้น
เอาเอาได้
ดอกใหญ่เนาะ นี่แมนเบิดครับนี่ อันนี้จุ่มนึง พูดทั้งหมดก็มีต้นสองจุ่ม พี่ครับอุ้ยพี่ดอกใหญ่อยู่พี่ โอ้ผมมีดอกใหญ่ กำลังงะ พี่อุ้ยแบบหลายเปล่า
เฮ้ย
พี่พี่พี่ เนี่ย
อืม
อืม นี่ ห้องนี้สีคนจะเป็นแนวนี้เด้อครับนี่
สีว่าชัดเจนไม่ได้เนาะ
เมนครับ
อืมไม่ได้จุ่มเนาะ
เมนครับ ลงมาทางใต้นี่เห็นแต่จูมลายครับ
ขายางลงมา กับขาขึ้นไปครับ เบิ่งความใดความหมานครับผม
ยางลงมากันได้เป็นตาครับผม ตัวนี้ขาขึ้นเนาะ
แม่นครับ โอ้ย
อลังการงานสร้างคือเก่าครับผมมื้อนี้
นี่นะเบิดคำที่บอกครับผม
เมนครับ
เปียกหมอนยอดครับ <laughs> เบิ่งสภาพเบ้าต้น
<laughs> บ่คิดว่าบ่คิดว่าฝนสิตกครับพี่น้อง
ครับ
มาฮอดเทิงภูแล้วครับผมฝนยังลิ่นแปะๆลงมาครับผม
ครับนี่นะ มาจากเห็ด ดอกบานหลายดอกจุ่มหลายอยู่เนาะมัน
แม่นดอกจุ่มหลายคือเก่าครับมื้อนี้ดอกบานกับปลาปลายกันไปครับผม
ครับผม ครับ ตัวใดที่บ่ได้สองบ่าวก็เอาไว้ฟีด กลับบ้านไปกิน
แม่นครับผม
อยู่ช่วงหน้าแล้งครับผม
แม่นก็บ่เชิงว่าบ่ได้ดอกครับพี่น้องแต่ว่าถ้าเราลวกแล้วส่งมาให้ลูกค้าส่งมาให้พี่น้องนี่ ย่านพี่น้องไปล้างแล้วดอกมันโลนเนาะ
แม่นครับผม
แม่นครับผมก็เลยต้องเลือกคัดสรรตั้งแต่ดอกงามๆดอกแข็งๆงามๆครับผม
ครับ ป้าบานนี้ครับผม สองบ่าวกะสิพาพี่น้องลงจากดอยแล้วครับผมถือว่า
แม่นครับ
มื้อนี้กะลุยสุดๆแล้วเนาะ
แม่นครับผม
ครับบ่าวพุ่มกับบ่าวต้นกะขอบคุณพี่น้องเช่นเคยครับผมที่เข้ามาร่วมเดินทางกับสองบ่าวตั้งแต่ต้นคลิปจนฮอดจบคลิปครับผม
แม่นครับผม
มากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้สองบ่าวครับผม
แม่นครับ สำหรับมื้อนี้ทั้งขาขึ้นขาลงกับหมาเหมือนกันครับผม
ครับผม
ตัวนี้ขาลงครับผมยังได้เต็มตาเก่าครับพี่น้อง เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวก็จะขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไปพบกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้มาตรงของก้าวข้ามมาสวัสดีครับ
บ่าวพุ่มสวัสดีครับ
ห่างหน่อยๆห่างนานๆเด้อครับผม
ครับผมจังพอกันคลิปมืออื่นครับผม
แมนครับ
ครับ
ไปครับบ้าน